สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคน แม่เหมียวพามาชมดอกไม้ที่สวนหญ้านะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะทุกคนเนาะ อันตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดอิหยัง <laughs> คิดหาแต่คอนเทนต์ที่จะมาลงมาถ่ายคลิป อืม ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดเราคิดคอนเทนต์บ่ออกเราก็สิบ่มีคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมเนาะ อ่า แม่เหมียวก็ก็ยังดีค่ะที่ว่ามีสวนหญ้าเนาะ หญ้าพาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็พอได้ชมอยู่ค่ะ อ่า อยู่บ้านแม่เหมียวเองก็มีสวนอยู่แต่ว่าช่วงนี้น้ำน้ำน้อยค่ะ น้ำหมด อ่า ก็เลยต้องมาชมสวนหญ้าพอดีย่าบอกว่าให้มาเก็บบักเขือค่ะ มาเก็บมะเขือไปกินนะคะ เก็บบักเขือ นี่ค่ะ เก็บบักเขือไปกินคบแจ่วค่ะ นี่ก็จะเป็นแอะแมงกัดเนาะ แบบว่าเป็นปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ยังดีค่ะพอได้เลาะได้ชมอยู่ค่ะพอได้เลาะได้ชม เก็บนั่นเก็บนี่เก็บพริกนะคะ ชมสวนหญ้าค่ะ พอได้ส่งงานพี่มากเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคน